เธอเองก็น่ารักดีนะ เข้ามาทำเดียกันบ่อยๆ มาเอาใจวันละเล็กวันละน้อย
และคำจำกัดความของปรัชนีข้อนี้ก็คือ เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสองครับ
สี่
นี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลขสองเป็นสาวน้อยสี่คนคุณบาสคุณปลื้ม คิดว่าเธอทั้งสี่คนอายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
น่าจะหกสิบครับ
อาตอบครั้งแรกหกสิบปี มาทางไหนทางด้านนี้กันบ้าง
เลยเหรอ
เฉลี่ยน่าจะน้อยไป
น้อยไปเปล่า
อืม
เฉลี่ยยี่สิบเนาะยี่สิบยี่สิบเอ็ด
น่าจะปนระหว่างแบบสิบกว่าๆกับยี่สิบ
แล้วก็ มี
อะไรอย่างเงี้ยลิศคิดว่าถ้าเฉลี่ยจริงๆนะลิศว่ายี่สิบเอ็ดปีคูณสี่ แปดสิบสี่ครับ
หมอฤทธิ์บอกแปดสิบสี่คุณเอกกี้ล่ะ
เอาทุ่นๆ
อ่ะ
แปดสิบ
คุณเอกกี้บอกแปดสิบคุณแอร์
แอปแปดสิบสามค่ะ
แปดสิบสาม
อ๋อทำไมหนูมองกันแล้วเลิกลักอะคะลูก
เออปรัชนีเราปรัชนีเราต้องนิ่งๆนะเราอย่าไปฟังคนอื่น
ตีน้อยไปหรือเปล่าอะ
เรารู้อายุเราเราอย่าไปบอกใครเราอย่าแสดงอาการทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าแก๊งสายสืบของเรานี่มีประสบการณ์สูงในการที่จะแบบพูดโน้มน้าวดูปฏิกิริยา
เหมือนเราเหมือนเราน้อยไปแล้วขอโทษ
แล้วน้องแบบสะกิดกันใหญ่เลยสะกิดกันใหญ่เลย
คุณบาสคุณปลื้มครับฟังความเห็นของแก๊งสายสืบกันไปแล้วคุณยังมีตัวช่วยเหลืออยู่ห้าตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีข้อนี้ไหมครับ
เอาคนดังครับครับ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังหนึ่งในสี่ท่านนี้ใครดี
น้องไอซ์ครับ
น้องไอซ์นะครับเอาละเอาภาพคนดังภาพนี้มาเลยครับเกี่ยวข้องกับน้องไอซ์อย่างไรปูเป้เกษริน เกิดปีเดียวกันกับน้องไอซ์เลยครับ สิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจแล้วจะยืนยันคำตอบเดิมที่หกสิบปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เรียนหมอฤทธิ์ตอบอะไร แปดสิบเอาเจ็ดสิบเจ็ด
ฮะ
เจ็ดสิบเจ็ด
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจากหกสิบปีเป็น
เจ็ดสิบเจ็ดปีครับ
เจ็ดสิบเจ็ดปี โอ้โหมีการคำนวณเลขมันเบิ้ลเลยเจ็ดสิบเจ็ด
ตอนแรกคิดว่าจะเอาสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบห้าก่อนมันจะเป็นหกสิบแต่ทีนี้
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะเด็กเกินไป
อ่า
ก็เลย
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
เอาล่ะตอบมาแล้วนะมั่นใจนะเจ็ดสิบเจ็ดปีอ่ามาลุ้นกัน ถ้าตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดโดนหักปีละ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ปรัชนีหมายเลขสองครับคุณสี่คนอายุรวมกันเจ็ดสิบเจ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญแนะนำตัวเลยครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา Pretzelle
สวัสดีค่ะ นานานะคะ นานาเป็นหัวหน้าวง แล้วก็เป็นแรปเปอร์ แล้วก็ main dance ของวงค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอนะคะก็เป็นเอ่อ sub vocal ของวงค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ อินค่ะ เอ่อรับหน้าที่เป็น main vocal ค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ บะหมี่ค่ะ ก็รับหน้าที่เป็น main vocal ค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
เพราะฉะนั้นสี่สาวรวมกันอายุ แปดสิบเจ็ด ปีอ่านะครับนี่คืออายุรวมกันเลย นี่คือสมาชิกของวง Pretzelle ชื่อนี้มาได้ยังไง
ก็ชื่อนี้นะคะมาจากการที่พวกเราเนี่ยชอบกินขนมเหมือนกันด้วยแล้วพวกเราเนี่ยก็แบบว่าหาขนมอะไรที่จะมาแบบไหลรวมกันเป็น infinity ค่ะแล้วพวกเราก็เลยไปเจอขนม Pretzel
Pretzel นี่มันจะคล้ายๆแบบเออสัญลักษณ์ infinity เหมือนกันคล้ายๆเลขแปดอย่างเงี้ยเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นแบบนี้ชอบกินขนมเหมือนกันแล้วมันมีสัญลักษณ์ที่แบบเออมันดูแบบโอ้ไปได้เรื่อยๆไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ค่ะแล้วมันก็เหมือนกับว่าพวกเราจะส่งต่อความสนุกแล้วก็ความสุขให้ทุกคนแบบไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
อ๋อรวมตัวกันมานานแค่ไหนแล้ววงนี้
ก็พวกเรารวมตัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วเอาล่ะแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ค่ะพวกเราก็ออกมินิอัลบั้มมานะคะเพลงหลักของเราก็คือชื่อเพลงว่าเพลงไหวไหมค่ะแล้วก็มีอีกสองเพลงที่มีชื่อว่าเพลงปิงปองปังนะคะเป็นเพลงประกอบ โอ เอส ที ของการ์ตูนเกาหลีค่ะแล้วก็เพลงสุดท้ายก็คือเพลง
เมื่อโลก
เมื่อโลกนี้มีเธอค่ะ
อ่าเอาล่ะมีเรียกว่าวันนี้มีเตรียมเพลงมาโชว์พวกเราไหม
ค่ะพวกเราก็เตรียมโชว์มาเพลง title เลยเพลงไหวไหมค่ะ
อ่ะงั้นไปฟังน้องๆวง Pretzelle กันเลย
Hi everyone, it's the Pretzel Day. Are you ready to have some fun together? Never give up.
แอบสิ่งนะที่เธอพิมพ์ข้อความมาทุกวันที่คอยบอกกันให้หลับฝันดีแอบเห็นนะที่เธอมาคอมเมนต์ตั้งหลายทีเวลาที่ฉันนั้นลงรูปไปแอบรู้นะที่เธอชวนเพื่อนฉันไปเที่ยวกันและฝากขนมมาให้มากมายถามตัวเองว่าต้องทำไงแต่ใจมันยังไม่แน่ใจยัง confirm ไม่ได้ ถ้าเธอไม่เอาจริงก็คงจะแย่ก็ยังรอคอยใครให้มา take care และฉันยังเชียร์เธอขอให้ลุยต่อก็ยังรอดูเธออยู่นะไว้ไหมนะเธอให้กันขนาดนี้ไว้ไหมถ้าเธอพยายามอีกสักทีฉันเองก็รู้สึก ดีนะพูดเลยว่า happy
เกือบแล้วที่ฉันจะยอมแพ้
ให้เธอนั้นลองอีกนิดจะได้ไหมฉันเองก็เริ่มหวั่นไหวสุดท้ายคงยอมให้เธอแน่นอนถ้าเธอไม่ยอมถอดใจเสียก่อน Don't you ever give up on me
เธอเองก็น่ารักดีนะเข้ามาทำดีกันบ่อยๆมาเอาใจวันละเล็กวันละน้อย รู้นะที่ทำแบบนี้เธออยากให้ฉันหวั่นไหวก็รู้สึกดีนะ
แต่ต้องพยายามอีกสักนิด
ก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่นะเธอเดินเปิดคงก็ไม่ดียังไงในเรื่องรักอยากขอให้เธอเข้าใจหน่อยดิ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วแหละตะกะตักตะกะตักอู้อีกสักนิดสักนิดสักนิดสักหน่อย
ถ้าเธอไม่เอาจริงก็คงจะแย่ก็ยังรอคอยใครให้มา take care และฉันยังเชียร์เธอขอให้ลุยต่อก็ยังรอดูเธออยู่นะไว้ไหมนะเธอให้กันขนาดนี้ไว้ไหมถ้าเธอพยายามอีกสักทีฉันเองก็รู้สึกดีนะพูดเลยว่า happy
เกือบแล้วที่ฉันจะยอมแพ้
ให้เธอนั้นลองอีกนิดจะได้ไหมฉันเองก็เริ่มหวั่นไหวสุดท้ายคงยอมให้เธอแน่นอนถ้าเธอไม่ยอมถอดใจเสียก่อน Don't you ever give up on me
ก็ยังคงลุ้นให้เธอสู้หน่อย
ก็ยังคงลุ้นให้เธอไม่ถอยก็ยังคงลุ้นให้เธอไม่ยอมท้อใจ Come on, come on, come on, just don't give up. Come on, come on, come on, just don't give up. Come on, come on, come on, just don't give up. Come on, come on, come on. ไว้ไหมนะเธอให้กันขนาดนี้ไว้ไหมถ้าเธอพยายามอีกสักทีฉันเองก็รู้สึกดีนะพูดเลยว่า happy
เกือบแล้วที่ฉันจะยอมแพ้
ให้เธอนั้นลองอีกนิดจะได้ไหมฉันเองก็เริ่มหวั่นไหวสุดท้ายคงยอมให้เธอแน่นอนถ้าเธอไม่ยอมถอดใจเสียก่อน Don't you ever give up on me.
โอ้โห เต้นกันไม่หยุดเลย นี่คือผลงานของวง Pretzelle โอ้โห เห็นเต้นเก่งๆ แบบนี้เออมีใครอยากจะเออช่วยพี่สอนเออเด็กฝึกของพี่นะพี่มีเด็กฝึกอยู่ สามคน
อ๋อ ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ได้
ได้นะ เออ
สมัครเลยครับ สมัครเลยครับ
เออ
สมัครครับ
เด็กฝึกฮะสามท่านเชิญด้านนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่า
เชิญค่ะแม่
แม่
อันนี้คือไม่ใช่
นี่นี่เป็นศิลปินนี่ศิลปินใหม่ สามท่านเออช่วยสอนสักนิดหนึ่งได้ไหมเอาเพลงอะไรดียังไง
ก็วันนี้เออเป็นเพลง แบบว่าแซ่บๆนิดนึงดีกว่า
เออ
เอาเพลง Rain on Me ของ Lady Gaga
เออ
อ้าว
เซ็กซี่หน่อยอ่ะมาเชิญเชิญเชิญ
พอยของท่า Rain นะคะทำมือแบบว่าเหมือนเป็นฝนก็คือ Rain อะค่ะ Rain on me Rain on me ตัวนะคะจะแบบ wave แล้วก็ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ มือก็คือ จะเป็นหนึ่ง and สอง and สาม and สี่
wave แล้วก็ยกขา
ใช่
เออนี่ได้
อ่ะประกอบเพลงสักนิดนึงเอาเพลงหน่อย
เดี๋ยวหนูจะเต้นนำก่อนแล้วก็ให้เก็บ Rain on me นะคะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ฟรีสไตล์ได้เลยค่ะ
โอ้
Rain on me Rain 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 on me Rain Rain อะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เต้นดีๆแล้วลูก โอ้โห โอ้
เออ
มาก
นี่เห็นไหม เออเด็กฝึกได้ไหมฮะ
ก็อย่างนี้ไง ถ้ารุ่นนี้ต้องอย่างนี้
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ท่าที่น้องสอนเมื่อกี้ มีอยู่
มีอยู่นิดเดียว
นิดเดียว
เออนอกนั้นนี่แบบ อย่างอื่นหมดเลยอ่ะงั้นเอาเอาเฉพาะ Rain on Me แล้วกันอ่ะ อ่า อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ถือว่านี่เห็นไหมน้องๆวง Pretzelle นี่ ความสามารถเหลือล้นเหลือเกินเอาล่ะ อ่ะถ้าแฟนๆอยากจะติดตามช่องทางการติดตามของวง Pretzelle คือ
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่า YouTube นะคะ แค่พิมพ์ว่า Pretzelle ก็จะเจอพวกเราสี่คนค่ะ
เอาล่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆวง Pretzelle ด้วยนะครับขอบคุณครับ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.